วันนี้จะมาเทสถังครับถังนี้ครับนี่ มาวีเอสกันครับไปสิมาดูกันนะระหว่างถังแดงนะครับกับถังตัวนี้
หัวหัก
<laughs> กูเหยื่อครับกูเหยื่อ จิกตีแนวไหน <laughs> เดี๋ยวเลย ถังแปะเลย
รักปลา
เรียบร้อยครับ น้องน้องดูไว้น้อง
โอ้ย จักเจ้า โดนนะครับ โดนนะครับบินขึ้นมาเลยครับบินขึ้นมาเลยครับ บินขึ้นมาเลยครับเกือบถือกล้องครับพี่น้อง แต้มแรกของเราเลยพี่น้อง แต้มแรก เต็มปากครับเต็มปาก สวย
สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้หมอกไม้กับซอจอนิกนะครับตีปลาช่อนนะ จะโดกะเดี๋ยวรอน้ำที่ขึ้นพวกเราครับจึงไป วันนี้จะมาเทศถังครับถังนี้ครับนี่ มาวีเอสกันครับไปสิมาดูกันนะระหว่างถังแดงนะครับกับถังตัวนี้ ตัวนี้จะเอาไปตีชะโดครับโอ้ใส่ชะโดอยู่เรือแต่ก็เลยเอามาใส่ปลาช่อนมือครับ คงเคียงอยู่ครับนี่30 ลิตรนะครับ ทำเสร็จมือนี้ นี่นะนี่ไปย้อนครับ พี่น้องครับ ว่าจะมีผลงานกันบ่ครับมื้อนี้ไป เหยื่อกับคนละขายนะครับ ของนี้ก็ของผม ใส่เหยื่ออย่าง ต้องสปอนเซอร์บ่บอกดอก คนละขายนะครับเหยื่อ เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่ใส่มานะ
เอาอย่าง
เหยื่อ
นี่
มีอยู่ ไม่ได้ใส่ตัวนี้ก่อน มันปลาหน่อยๆดีใช่ไหมแต่ว่ามันมักหลุดเว้ย วัดแล้วมันมักหลุด
แม่นคอยคือกันดูแม่ที่เจ้าให้คอย
เบรกมันต้องปิดครับเบรกติดอยู่แล้ววัดบินสบาย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอาการเดิมอีกแล้วนี่
ไม่อยากกับเป็นคือข่อยเด้
เฮียเบาเกิน ตีสิบ่เป็นครับ ตีชะโดมันเหยื่อหนักเด้ แหวชะโดมา2 ทิปแล้ว กบตัวซ้ำแขนนี่กบเพิ่น ผมนี่เดี๋ยวมา
แต่พอตัวใหญ่เลย
ไม่เคยพอจักเถื่ออุ้ยตุ้มตุ้มตุ้มว้าววะ
นำ
อีกแล้วเดี๋ยวนี่สิดักปลากันอีกเดียว ผงมาใส่เลย
ไปคือกันเมื่อวานมันแมนแบบหามาเลย
แนวนี้นะ กัดเอาของนี้มกล้ากัด
ทุบสรุปแล้วเนาะ ยกขึ้นมา8 โล
ขีดหนึ่งก็กลัวนะ ขนาดเคาะยังบอกเอาเว้ย ยำๆไม่เหลือก็กินเองมันตรงนี้
มาใหม่
นี่ไปเสียงพวกกี่
โอ้ดีขึ้นใหม่โอ้ จะขาด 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 หาที่ไหน เกิดว่าไหมมันเป็นว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้มีกี่อะไรเว้ย กี่ได้แท้ โอ้มันตอนด่าเอาเว้ย
นี่เดี๋ยวอะไรแบบบอล อยู่ผ่าหักหนู ฮะ
กูเหยื่อกับกูเหยื่อ ติ๊กตีแนวใด มาหักดอกหักก็ตกน้ำโดด
เอาวะ
นี่ไปยัน
เคยย่าน บอกแล้วร้องแปะ
เดี๋ยวเลย หักแปะเลย
พี่บอกแล้วอย่าแปะ
โอ้ยกล่องมาเห็นน้องมาได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวตาเห็นเต็มตา ได้เราเหยื่อ
ไหนอ่ะหมุนหมุนหมุน
โอ้ยสภาพ ดมแท้ โอ้หนาพันอีกแล้วแม่ มันก็สิเกินไปได้แม่ โอ้ยเนาะ มึงเงือดทักเว้ยเอ้า มานเบิดโดด มันก็สิปวดแท้ ปลาบ่ติดหาดูนะ โอ้ยตกจุดเหมือนว่าสัตว์ตุ่มเลยวะ ทะลุแน่ทะลุบัว คนนี้นี่เก็บมาปลาอยู่หันตัวนึง น้อยแห้ง เอาไปคนหนึ่งอยู่หรอ เอาตีแนวใดคือตีงูแต่ เหงื่อตกเหงื่อตก
แม่นบ่วะ
เออมันตามมาแถวนี้โอ้มึงดินะ
อีดี
มันน้อยมามีแต่ตัวน้อย
อีดีอีดีเบิ่นอยู่หัน
บึ้นนะเอา กัดไงบ่ได้ดอก
ว่าอยู่หมุนมาคือดังโป๊ะโลด
เมียนโป้ใหญ่มันตกน้ำต้องถือบัว
นั่นโต๊ะไปหันตัวนั้น ไปที่
กัดไงบ่ได้
ว่าอยู่หมุนมาคือดังโป๊ะโลด
โป้ใหญ่ตก
นั่นโต๊ะไปหันตัวนั้น
ยาว แต่มันก็ได้เสียบอก แต่ไปตกมา เรียบร้อยครับ ใส่งามเลย เนี่ย เป็นแต้มนะครับ3 ขีดได้ ใส่งามเลยครับแต้มแดงมากนะครับ วินมิก บริษัทสปอนเซอร์นะครับ ก็ผีนิกก็ผีที่ได้ปลา ดอกก็เป็น กรอกกรอกว่ะได้สีดหลวมอ่ะ ฟาดปลาเมื่อกี้ไม่ได้มันหลวมเลย ไอ้บอกแล้วนี่เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ เยี่ยมนี่ก็น่าโดนนะ หัวโดนอยู่มือนะ กินอยู่ว่านี่โด่งๆนี่ อยู่ว่าไอ้โมตีคืออะไร ไอ้มีแต่ มาตั้งทีเลย ให้ฉันดีจ้า โดนโดนโดน โดนโดนโดน อาจารย์ไง มาแล้วครับ2 แต้มครับ น้องน้องดูไว้น้อง นี่ครับ แต้ม2ใส่งามๆเลยครับ <laughs> มันต้องมีใหญ่ค่ะ เอาขอโทษ ไอ้บอกแล้วเหยื่อใหญ่ป้าใหญ่ ตัวอย่างมองกันได้วะโดนแท้ไอ้กระไดอยู่หันอยู่ เสือแดงๆไม่เห็นไปเห็นอย่างวะ ใหญ่เยอะเหรอ เอาโดนบ่แย่งดอก มันคือไผ่บางคนดอกมาแย่งปลาโม ยำเรื่อยๆนี่ครับมันบอกนะ สังกะข้อเคาะสังกะหลังเร็วๆ กระตุ้นมัน ให้มันอยากกินอาหารของเรา ลองมากัดข้างหน้าด้วยนี่ เอาอีนี้ได้ข้างหน้า อุ้ยนี่ อุ้ยนี่
กัดขึ้นเจ้ากู
โอ้ยนี่
กัดขึ้นเจ้ากู
มาเดี๋ยวข้างหน้า ไอ้มาเดี๋ยวข้างหน้าอีนี้
เอามึงกัดมึงดูกัดก่อน
ไก่หมูกัน
มึงนำมาคือว่ากัดกู มึงนำมาคือว่ากัดกู
คนมันสิมาหน่อยเดียวก็กินนี่ครับนี่ โอ้ใส่ไงอีกแล้ว นี่ตัวใหญ่ โอ้ยอมยอมยอมคนมันสิมาเอานี่ ใส่บ่ได้ ตามบาย เก็บปลาไป
อย่างนี้กัดกูดูนะฉันตัวหน่อยกัดครับพี่น้อง กัดก็ กูเห็นเมียวะ โดนนะครับ โดนนะครับบินขึ้นมาเลยครับบินขึ้นมาเลยครับ บินขึ้นมาเลยครับอย่าถือกล้องครับพี่น้อง แต้มแรกของเราเลยพี่น้อง แต้มแรก เต็มปากครับเต็มปาก สวย
โอ้นี่มันปลาขึ้นปลาดิโอ้
มันกัดตีนของมัน
โอ้2 นิ้วโอ้สภาพ โอ้
2,000 years later.
มา ลองมาดิมั้งครับ ขานเขาไปตั้งนั้น มีคนบูมาตกอยู่ตัวนี้ครับ หอยคนเข้ามา ปกติผมจะตกฟังทางนั้นมาทางนี้ เดี๋ยวเขาในขึ้นที่ต้นไม้ กำเมื่อนี่กำเมื่อ ทางเมกปะ มานี่ก็บ่กินเลย โยนยังไงให้ขึ้นต้นไม้ บ่วะ
คอยกัดที่ไหนต้อง
น้องกันนะ ซ้ำมันนะคนตกหลายเนาะ แกพาไป เอื้อตรงน้องกันแต่ไม่ใช่มีปลาบัวแค่นั้น หลบในน้ำมีป่านะ หลบแดด ไม้สวยเลยอยู่ ทั้งหลมทั้งมีหญ้า องค์ประกอบ เต็มร้อย แต่ปลาไม่แดก นั่นว่าแล้ว <laughs> องค์ประกอบเต็มร้อย แต่กัดไม่โดน มาแล้ว แล้วก็ขึ้นลอย ออกมาอีกเบิ่ง นายติดป้ายได้ครับนี่ เอ้า ห้ามจับปลา ทุกชนิด บอนกบินหนี อุ้ย บินนี่ครับ สองไม้ โดนอันนี้โดนแล้ว แต้ม4ครับใส่งามอยู่ ห้ามจับปลาประทัน น้องหลวงเลยครับนี่ ตีเหมือนกันตีที่สุดน้องยังบ่กินน้อง นี่คือผู้ใหญ่ฟังนั้นนี่
นั่นแหละ
มองฟังทั้งหมดนี่มองตีอยู่ นี่อยากเห็นอยู่ขี่ใครมาเมื่อกี้ เยียบนั่นแหละ มองตีผมด้วย เยี่ยมเลยเนาะ ไม้ที่ผมได้เมื่อกี้ ห้ามจับปลาทุกชนิด ปลาไหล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  มันก็ล้วงเลยครับเสานี่เสาปุ๊บเดี๋ยวก็นอนแล้วก็ท่า มืดไม้สิตีล่ะผมเหมือนแล้ว
ตรงนี้
มันมีอีกไม่ไม้ ออกทางนั้นที่จะไปสอดปากทางน้อยเห็นติ ทางดำ มันอ่างอุดม
ไปอยู่
ของเมื่อทางนั้นนะ ปลา ที่แต่ปลาใหญ่หลายอยู่เด้
ไม่ได้แล้ว
มีไฟกาสิทธิ์ แต่ของยังบ่พออยากคิดเลย อันนี้มันจนตรอกจัด มัวได้ปลาก็เลยลองวี่มือ ก็เลยตุ่มซ้ำ ก็โอเคครับนานาพอแล้วครับมื้อนี้4 โมงแล้วครับตอนนี้4 โมงเย็นนะ โคตรแห้งปลากัดตั้งแต่ไม้นั่นแหละครับตีมานี่ประมาณ10-20 ไม้แล้วครับนี่ เดี๋ยวเมื่อแล้วครับมาน้องไห้ตอนนี้ น้องไห้ เมื่อยครับ <laughs> ปลาพวกกัด ได้แต่ไม้เดียว นั่นแหละครับ ทั้งกะปลาตายนะครับมันน่าจะเหม็นน้ำมันมั้งตายเลยครับขนาดว่าอันนั้นล้างนะครับล้างแล้วก็แซ่แฟบใบหลายยังบ่ออกเลย ทั้งเป็นวิจัยชะโดนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ